กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจับมือวิสาหกิจชุมชนเกษตรในเมืองปลูกกัญชาทางการแพทย์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทุกขั้นตอนตรงตามมาตรฐานสากลที่ข่าประเด็นเด็นนะคะลงพื้นที่มาที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณาสุขค,ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะจับมือกับวิสาหกิจชุมชนเกษตรในเมืองปลูกกัญชานะคะเพื่อน,นํามาเป็นสารสก,กัดน้ํามันกัญชาใช้ในการบําบัดโรคนะคะตั้งแต่ขั้นตอน ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำค่ะซึ่งทุกขั้นตอนนะคะตรงตามมาตรฐานสากลค่ะกรมกันแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโดยโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานยศเสจับมือวิสาหกิจชุมชนกเกษตรในเมืองปลูกกัญชาในโรงเรือนใจกลางเมืองกรุงเทพที่สตาร์แคทวิทฟาร์มย่านงามวงวาน ที่ได้ใบอนุญาตปลูกใบแรกของกทมเพราะเป็นสถานที่ที่มีความเหมาะสมเข้าหลักเกณฑ์ตรงตามตามาตรฐานที่กำหนดโรงเรือนที่นี่มีเนื้อที่ต่ำกว่า50ตารางเมตรกั้นรั้ว2ชั้นมีกล้องวงจรปิด360องศาตามมาตรฐานคณะกรรมการยาเสพติดกำหนดไว้ถ้าพูดถึงมาตรฐานในการปลูกนี่ต้องมียังไงบ้างคะ ก็แบ่งเป็น2เป็น2อ,แ,อแบบแบบแรกก็คือต่ํากว่า50ตารางเมตรนะครับก็คือรั้วไม่ต้องรอบกอบไม่ต้องชิดแล้วก็มากกว่า50ตารางเมตรก็รั้วรอบกอบชิดแต่ที่นี้ต่ํากว่า50ตารางเมตรจริงแต่ว่าเขาใช้รั้วรอบกอบชิดอาจจะอยู่ในเมืองทีนี้ความปลอดภ,ภัยนะครับจากกรนังการอาหารระยาคณะกรรมการยาเสพติดนะครับเขาก็ให้มีความปลอดภัยเป็นหลักก็ถือว่าที่นี่ก,ก็ก็ถือว่าเมตรจะต่ำกว่า50ตารางเมตรก็ถือว่าได้มาตรฐานรั้วรอบกอบชิดมีกล้องวงจรปิดเรียบร้อยครับ ทำไมที่นี่ถึงได้เป็นสถานที่ปลูกกัญชาใจกลางเมืองกรุงเทพคะคือที่นี่เดิมทีเราเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ทำเกษตรในเมืองทางด้านออพืชปลอสารพิษนะครับแล้วเราเห็นว่าตอนนี้พืชกัญชาเป็นออพืชเศรษฐกิจเราก็อยากทดลองปลูกดูครับเเนื่องจากเรามีเทคโนโลยีของเราแล้วก็คือชุดควบคุมในการให้น้ำ แล้วก็ในการปลูกโดยเทคโนโลยีทันสมัยของเราพร้อมแอปพลิเคชันที่เราทําเองเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโน้ตหาตัวนี้แล้วเราคิดว่าพืชกัญชาเป็นพืชชนิดหนึ่งที่สามารถจะควบคุมได้เราก็นํามาปลูกครับช่อดอกที่เก็บเกี่ยวจากโรงเรือนจะเข้าสู่กระบวนการสกัดสารน้ํามันกัญชาและผลิตยาตามตํำรับที่บําบัดโรคที่กองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรซึ่งขั้นตอนนี้ต้องทําในห้องแลบ ตรงตามที่ยื่นมาตรฐาน SOP วัตถุดิบต้องผ่านเกณฑ์สถานที่อาคารบุคลากรต้องสะอาดปลอดภัยพูดถึงการสกัดนี่เราต้องมีมาตรฐานยังไงบ้างคะวิธีการสกัดของเราก็คือกรมพัฒนาการกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเรือเพราะนั้นเราต้องปฏิบัติตามแนวทางที่เรายื่นต่อคณะกรรมการยาเสพติดว่ามีการมีกระบวนการทาการแพทย์แบบดังเดิมนะไม่ว่าการแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์พื้นบ้านเพราะนั้นเราจะมีวิธีการคือ อ่าก็แล SOP มาตรฐานในการผลิตเรายืนน่นคณะกรรมการยาเสพติดแบบไหนเราก็ต้องทําแบบนั้นครับผมเราไม่สามารถประยุกต์หรือปรับที่ขออ่าที่เราได้ยื่นไปสักคณะกรรมการยาเสพติดได้ครับยาที่ผลิตได้มาตรฐานจะส่งให้คลินิกกัญชาแพทย์แผนไทยใช้บําบัดโรคให้ผู้ป่วยวันละไม่ต่ากว่า100คนเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด -19 และมีระบบส่งยาให้ผู้ป่วยที่บ้าน ที่นี่เน้นมาตรฐานรักษาผู้ป่วยตรงตามอาการและตามตำรับยาที่ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยอย่างคนไข้เนี่ยที่มาเนี่ยค่ะเป็นโรคคือหลายๆโรคเนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานในการรักษาอย่างไงใช่ครับตอนนี้เราจะมีเขาเรียกข้อมูลคัดเข้าหรืออาเกณฑ์คัดเข้าและเกณฑ์คัดออก ซึ่งจะมีผู้ป่วยเช่นผู้สูงอายุที่เป็นโรคหัวใจหรือผู้สูงอายุที่มีการแข็งตัวของเกล็ดเลือดซึ่งในนั้นในแนวทางการการเข้ารักษาในแต่ละตำลับก็จะมีข้อมูลอยู่นะเพื่อให้หมอนะครับมั่นใจในการรักษาแต่ละตำรับเรามีทุกตำรับมีแนวทางการใช้ทุกตำาับครับผมวันวันหน,น,นึ่งรับคนไข้ได้เท่าไหร่คะเพื่อลดโซเชียลดิสเทนซิ่งด้วยนะครับรายิ่งจะเป็นผู้สูงอายุด,ด้วยเราพยายามจำกัดนะฮะโดยลงทะเบียนผ่านกนชาแอปพลิเคชันวันละหนึ่งคนข้อดีก็คือหนึ่ง เราผู้ป่วยไม่ต้องมารอคอยนะครับลดการสัมผัสนะครับหมอเองก็มีความมั่นใจในการเสี่ยงต่อการเ,าเกิดโรครับติดเชื้อจากโกรคระบาดด้วยและที่สาคัญหนึ่งถ้าผู้สูงอายุถ้ามาวิสิตครั้งแรกแล้วครั้งต่อไปเราจะใช้ระบบเทเรมิดนะครับสามารถโทรสอบถามโทรติดต่อกันดูอาการผู้ป่วยผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางมาไม่ต้องเสียเวลามารอคอยไม่ต้องเสี่ยงการสัมผัส,ผสก็ปัจจุบันเราอยู่ในฐานข้อมูลที่รายงานสํานักงานคณะกรรมการอาหารและยาตอนนี้อยู่ที่6 0,000กว่าคน นะครับคือฐานข้อมูลของโรงพยาบาลทั้งตั้ง9สาขาเข้าแห่งของเรานะฮะของโรงพยาบาลกรารแพทย์แผนไทยและกรา,ะารแพทย์ผสมผสานนะฮะเรามีประมาณ60,000ตอนนี้62,000คนคนละปัจจุบันมีผู้ป่วยประมาณ62,000คนซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยจะพัฒนาตำรับยาเพื่อใช้บำบัดผู้ป่วยที่เลือกรับการรักษาด้วยระบบแพทย์แผนไทย